หมดขวดแล้วใช่ไหม
ไม่
แล้วแต่หนูเติมเท่าไหร่ ถ้าหนูเป็นคนสุดท้ายที่ทำน้ำหกคนนั้นก็คือ โดนแต่งหน้า
โอ
เอาเอาพาเทนิดเดียวไง
้
ไปต่อข้างหลังค่ะ ฝาไม่ต้องปิด เอาฝาวางไว้บนโต๊ะนี่แหละค่ะ
ตามหกกันไหมเนี่ย
ไปดูสิ
โหเติมเยอะจัง แอตตันจะหมดแล้วอะ
เอาให้หมดไปเลย
โอ้โห ไม่ได้หรอก ไม่หมดหรอกดิ
ได้
ออดี้อย่าหมดนะ ไม่ไม่ได้เติมรอบหลังออดี้
โอเค เป็นไงเยอะขึ้นยังไปอันต่อหน้า
ล้นแล้วมันยังไงอ่ะ
ร้อนแล้วจะแต่งหน้าไงเฮ้ย พี่พี่
ทางลงได้แค่
เอ้ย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 
ลงร้อนนะท่าน ร้อนไหมร้อนไหมไม่ร้อน
เออเออเออ
เอ้ย ออดี้แกล้งน้องอะ
ให้ตั้งทำไง
เต็มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโดน
เอาฟ้าหยดเดียว เอาฟ้าทำหยดเดียว
หยุดเดียวหยุดเดียวอันนี้
หยุดเดียวหยุดเดียว
เอ้ย
อาตา
แอตตันโดนแน่
โอ้
แอตตันทำหยดเดียวอะจึ้ง
โอ้ยไม่ได้อะโอ้โหแค่นี้ก็ยังหกกันแล้ว
ตันอย่าเอาอย่าเอาเอาเอาขวดไปโดน
เดี๋ยวมันไหล
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไหล
เดี๋ยวมันไหลแล้วไอ้ที่เราแต่งหน้า
ทำหยดอะ
แน่ลุ้นกับเมื่อกี้ดิ
ฮิฮิคันไม้คันมือ
เฮ้ยเยอะ
เอ้ย
ความตึงผิวมันยังมีอยู่
โอ้นี่ตายแน่ไม่รอด
เอ้
โอ้
ยออดี้ทำนะ
ไหนเอาไปครับ
ไหนอ่ะโดนไหลไหลลงมาตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ นี้ตรง
โอ้ยไม่มีไม่มี
โอ้โหไหลแล้วออดี้ไหลแล้ว
นี้ไง
คือตันมันแกงแบงอ่ะ
นี
อ๋อออดี้ไหลแล้วโอ้โห
โอ้ตันแกงแบงงออ่ะโอ้โห
เย้ใครชนะ เย้ออดี้โดนแต่งหน้า เย้
ไอ้นั่นเกลียดฉิวมากเลย
นี่ดิแกงแบง
เอาผ้าก่อน เอาผ้าขยับไปใกล้
ล้างออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออก
ๆมาเร็ว
เฮ้ยเร็วแกะไม่ออกอืมน่า
ๆแอตตันแต่งแค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่เหม็น
เหม็น
เข้าไปอยู่ใกล้ๆสิตั้นฟ้า
ความโทษมัน
เฮ้ย ไม่ได้ถ้าปากไม่ได้อีต้น
ทาได้
เอาได้เลย
เหม็น
ไม่ต้องทาหน้าผากออดี้เป็นสิว
อืม
เอาเร็วเติมหนวดให้ออดี้เร็ว
ไปไม่นอนอะไรของมัน
เข้าปาก
อร่อยเลยงานนี้
อร่อย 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 อร่อยอันนี้มีหนวด
เปียกเปียกอย่าทาซ้ำดิมันเปียก
อันนี้มีหนวด
พอยังอ่ะ
พอเหอะ ยังไม่สะใจอ่ะ เฮ้ย อย่าไปทาตรงนั้นดิไอ้นี่อยู่
เอาแล้วแต่น้องสิอันในหน้าห้ามทาหน้าผาก เพราะว่าออดี้เป็นสิวอยู่
โอ้โห จะทา
พอแล้วเดี๋ยวโดนตาลูกตั้งใจทาดีๆส
พอแล้ว
ิ
โอ้ย พอเหอะ
ประมาณนั้นดิ
เดี๋ยวไปดูสภาพ
เดี๋ยวก็ป้ายฟันเลย
นี่มา
ไปมัน
นี่แม่หมั่นไส้ออดี้เขียนรูปหัวใจไปเลย เขียนไฟ อ๋อไฟที่เดียวกับอัลฟา
เฮ้ย พอเหอะ
สี่
เฮ้ย อันนี้คือละ ไม่ใช่ละ ลงหัวเหี้ย
ทาดีๆ เดี๋ยวมันโดนตาลูก ค่อยๆทาดีๆ
เข้าปาก อย่าเลียรอบปากนะ
เฮ้ยมันจะโดนตาเนี่ย
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่าถ่ายรูปกับเฮีย
เฮ้ยไม่ได้
มาเร็วถ่ายรูปกับเฮียเร็ว เอาฟ้าไปทาคอทำไมอ่ะลูกค่อยค่อยดูตอนนี้ไหมตอนที่ตอนที่ไอเนี่ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ตอนที่ตัดคลิป พอแล้วฟ้ามา
โอ้โหแล้ว
อ่ะหนึ่งเข้าขยับใกล้หนึ่งสองฟ้าต้านไปอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะ ข้างๆหนึ่ง
เฮ้ยพอ
หนึ่งสองสามดูหน้าไอคนนี้ <laughs> หน้าแอตตันแบบแสบมากเลยดูดิอันนี้เอาหน้าใกล้ๆเงยหน้าขึ้นสิ ไม่ใช่ ปกติ เอาหน้าปกติ เออนี่เอาดู ดูดูดูไอตัวแสบ อ่ะพอแล้ว เย
โอ้ยเลอะแขนตรงนี้เนี่ย
้